ในขณะที่รัสเซียนั้นก็ยังคงเดินหน้าครับที่จะทำการโจมตียูเครนต่อไป แล้วก็มีคำกล่าวอ้างที่มาจากผู้นำทางทหารระดับสูงครับก็คือเบลเยียมอิตาลีเยอรมนีก็กล่าวว่า พวกเขามีกระสุนเพียงพอสำหรับการสู้รบ แค่ 1-2 วันหากเผชิญหน้าการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ ในแง่ของการป้องกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโซนยุโรปนำมาเสนอกันโดยเฉพาะ เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่มาจากฝั่งของอเมริกาส่งตรงมายังพื้นที่ ใกล้เคียงกับสนามรบ ก็คือที่ยูเครนเองครับ ถึงแม้ว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นก็ยังคงดำเนินการต่อไป แต่ว่าในเรื่องนี้ครับชาตินาโต้นั้นก็ยังคงไม่มีการไว้ใจถึงสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าว่าสถานการณ์การสู้รบดังกล่าวนั้นอาจจะบานปลายหรือไม่ จนเมื่อไม่นานมานี้นะครับกองทัพสหรัฐได้ทำการตัดสินใจ ที่จะทำการโยกย้ายยุทโธปกรณ์ด้านการทหารมายังพื้นที่ใกล้เคียงกับยูเครนนั่นก็คือไปประจำการที่โปแลนด์นั่นเองครับกองทัพสหรัฐได้ทำการโยกย้ายรถถังเอบรามมากกว่า 100 คัน แล้วก็มีการโยกย้ายรถรบฐานราบแบบ M2A4 จำนวนถึง 152 คัน แล้วก็มีการโยกย้ายปืนใหญ่อัตราจร M109A7 จำนวนถึง 18 คัน มาพร้อมกับยานพาหนะในการรักษาความปลอดภัย แล้วก็มีพวกสะพานของหน่วยวิศวกรรมฐานช่าง รถหุ้มเกราะ ก็ได้มีการย้ายจากประเทศเยอรมนีครับก็คือที่เมืองมันไฮ มาที่เมืองโปวิตในประเทศโปแลนด์ซึ่งการโยกย้ายยุทโธปกรณ์ดังกล่าวมาที่เมืองโปวิตก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบการจัดเก็บคลังแสงสหรัฐในยุโรปที่เรียกว่า APS2 หรือเป็นคลังแสงที่อเมริกานั้นต้องมีการเข้ามาสต็อก ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารเอาไว้ที่นี่ครับทีนี้การโยกย้ายดังกล่าวนั้นก็ถูกดำเนินการโดยกองพลสนับสนุนภาคสนามที่ 405 ก็จะมีการโยกย้ายมาถึงโปแลนด์สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการจัดสร้างสถานที่จัดเก็บไว้ที่โปวิตครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานที่ดังกล่าวนั้นเอาไว้เพื่อการเตรียมความพร้อมครับสำหรับการสู้รบในอนาคต ในอดีตที่ผ่านมานะครับยุทโธปกรณ์เหล่านี้มันได้มีการถูกจัดเก็บในประเทศเยอรมนี แต่ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเรียกได้ว่ามันก็เป็นความพยายามของสหรัฐนะครับที่จะมาสนับสนุน ในเชิงกลยุทธ์ทางนาโต้ปีกตะวันออกสหรัฐอเมริกาได้มีการมาสร้างโรงเก็บยุทโธปกรณ์เหล่านี้นะครับใกล้เคียงกับพื้นที่สนามบินเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าบุคลากรทางทหารสหรัฐสามารถที่จะดำเนินการขนส่งอาวุธเหล่านี้นะครับได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์ทางทหารที่มีความจำเป็นและการจัดเก็บกระสุนอะไหล่เชื้อเพลิง ซึ่งมันก็จะตรงกับความต้องการของสหรัฐครับทีนี้การดำเนินการในลักษณะเช่นนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการวางแผน ระยะยาวครับที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายยุทโธปกรณ์ด้านการทหารไปยังภูมิภาคต่างๆซึ่งในปัจจุบันนี้ครับอเมริกานั้นได้มีคลังแสงที่เรียกว่า APS นะครับประมาณ 7 แห่งบนโลกใบนี้ครับ โดยที่คลังแสงที่มันเกิดขึ้นในประเทศโปแลนด์นั้นก็ได้มีการลงนามทำสัญญาตั้งแต่ปี 2019 เรื่องของการก่อสร้างครับ เมื่อทำการก่อสร้างเสร็จครับก็จะมีการโยกย้ายยุทโธปกรณ์ที่มาจากยุโรปอื่นๆก็มาพักพิงยังพื้นที่ของโปแลนด์ อเมริกานั้นมีการจัดสร้างคลังแสงที่เรียกว่า APS ที่ 1 ก็อยู่ในทวีปอเมริกา แล้วก็ APS 2 ก็อยู่ในโซนยุโรปครับแล้วก็ APS 3 ก็อยู่บนเกาะเดียโกกาเซีย และ APS 4 ก็จะอยู่ในพื้นที่แปซิฟิกก็ได้แก่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ APS 5 ก็อยู่ที่คูเวตและกาตาร์ครับส่วน APS 6 ก็อยู่ใน ชานตันแคนซัสในอ่าวกุนตาดาโมในประเทศคิวบาและ APS ที่ 7 ก็อยู่ในประเทศอิตาลีนั่นเอง สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการเข้ามาจัดตั้งคลังแสงใหญ่ในยุโรปอยู่ที่โปแลนด์ครับก็คือที่เมืองโปวิส ก็ได้มีการใช้ฐานทัพอากาศที่ 33 ซึ่งมองว่ามันก็เป็นศูนย์กลางสำคัญสำหรับกองทัพอากาศโปแลนด์ เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ใหญ่ครับที่โปแลนด์นั้นสามารถที่จะมาปฏิบัติภารกิจต่างๆได้ครับเช่นการขนส่งหรือว่าการส่งกำลังรบไปยังพื้นที่สมรภูมิหรือการส่งกำลังรบไปยังพื้นที่อื่นๆที่ตรงนี้นะครับได้กลายเป็นสถานที่ในการจัดเก็บยุทโธปกรณ์ด้านการทหารที่มาจากกองทัพสหรัฐ และก็ประจำการอยู่ในโปแลนด์ ซึ่งอเมริกานั้นก็มีแผนการที่จะลงทุนนะครับโดยมูลค่ากว่า210ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะณขณะนี้ครับยุทโธปกรณ์ด้านการทหารหนักก็นำมาเพื่อการป้องกันการลุกลามจากรัสเซียแต่ก็ยังคงเกิดปัญหาในแง่ของการขาดแคลนระบบป้องกันภัยอากาศ ซึ่งณขณะนี้เขาบอกว่าชาตินาโต้เองนะครับมีศักยภาพในการป้องกันภัยอากาศเพียงแค่ 5% เท่านั้น หากว่าพื้นที่ปีกตะวันออกนั้นมันมีการถูกโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีการให้เหตุผลว่า ระบบป้องกันภัยอากาศส่วนใหญ่นะครับมันได้มีการถูกโยกย้ายไปประจำการ แล้วถ้าหากว่ายุทโธปกรณ์เหล่านี้นะครับมันหมดลง มันก็จะทำให้เกิดปัญหากับชาตินาโต้ในโซนยุโรปด้วยครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับชาตินาโต้เองนั้นก็กำลังแก้ปัญหากันอย่างหนักมาก โดยการเพิ่มอัตราการผลิตระบบป้องกันภัยอากาศเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ ในขณะที่รัสเซียนั้นก็ยังคงเดินหน้าครับที่จะทำการโจมตียูเครนต่อไป แล้วก็มีคำกล่าวอ้างที่มาจากผู้นำทางทหารระดับสูงครับก็คือเบลเยียมอิตาลีเยอรมนีก็กล่าวว่า พวกเขามีกระสุนเพียงพอสำหรับการสู้รบ แค่ 1-2 วันหากเผชิญหน้าการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ ในแง่ของการป้องกัน